บ สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนแล้วก็ไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์สูตรนี้ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสำคัญครับสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรนี่เรียกกันว่าสามเกลอที่ทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จด้านการทำการเกษตรนะครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่ห้าครับบ้านชำม่วงตำบลชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่นี่ครับเรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟแน่ไม่ธรรมดาจริงๆที่สำคัญครับเจ้าของสวนแห่งนี้เขาเป็นทุเรียนพันหมอนทองครับอายุแปดปีจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าต้นเขาบอกว่ารู้จักเมื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมาใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของใบทุเรียนที่เขาเรียกกันว่าใบแก้วใบเหลืองแล้วก็ลูกผลหลุดร่วงครับพอหลังจากนั้นครับเขาแก้ปัญหาได้จากเคยคาดการณ์ว่าน่าจะเหลือสักประมาณสิบห้าตันสุดท้ายก็ยังเหลือครับแปดตันที่เขาได้มาหลังจากนั้นติดใจใช้มาโดยตลอดครับผลผลิตก็เพิ่มเติมเพิ่มเติมมาโดยตลอดแต่เมื่อปีหกเจ็ดครับผลผลิตลดลงไปนิดหน่อยเนื่องจากภาวะแล้งที่เกิดขึ้นแต่ก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์ในการแก้ไขปัญหาสุดท้ายมันมีความหลงเหลือด้านใบเหลืองยังหลงเหลืออยู่ก็มาเจอนวัตกรรมครับสูตรใหม่ที่เรียกกันว่านวัตกรรมสามเกลอเวอร์แพนมาใช้แก้ปัญหาและขณะนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับพบกับท่านเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยบอกสักนิดนะครับว่าชื่อสวนเจ้าของสวนชื่ออะไรครับเรียนเชิญครับ
สวนพรกมลครับตาอึงนายปัญญาเขียวอ่อนครับ
อ๋อครับชื่อจริงปัญญาเขียวอ่อนนะครับสวนมีชื่อว่าพรกมล
ครับผม ครับผม ครับ
และชื่อเล่นของพี่ปัญญาก็คือพี่อึ่งไอ้อึ่งครับ
ครับ
ต้องถามหน่อยนะครับว่าไอ้อึ่งเนี่ยเจอครั้งแรกกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยตอนนั้นปีอะไรอย่างไรเล่าให้ผมฟังนิดนะครับมาแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ครับ ปีนั้นปีหกสี่มันเจอวิกฤตรัดใบอ่อนกะไปเห็นอยู่ใน YouTube เห็นเวอร์แพนก็เลยเอามาใส่ล่องเบิงว่ามันจะดีปานไหนมันก็เลยตอบโจทย์ว่ามันอยู่ครับครับ
ก็คือปัญหาเกิดการรัดใบอ่อน
ครับ
แล้วไปดู YouTube
ครับ
ก็เจอว่าสิ่งเหล่านี้มาแก้ไขปัญหาได้
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราทำอย่างไรครับถึงมั่นใจว่านี่แหละเราเจอแล้วผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์กับเรา
มันใช้มาเรื่อยๆเนาะใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้มันตอบโจทย์เฮาจังว่าได้ใส่มาเท่าคู่มือนี่ครับครับผม
ตอนที่ปีหกสี่นั้นถือว่าเป็นสอนเป็นใช่ไหมครับเริ่มครั้งแรกของการ
ครับผม
ได้ทุเรียน
ครับผม
แล้วตอนนั้นน่ะเห็นว่าเราเนี่ยก็เป็นกลุ่มสายแบก
ครับผม
มันยังไงครับเล่าตรงนี้ผมฟังนิดเถอะครับ
ผมจะเอาไว้ต้นละหกสิบลูกเลยครับ
ครับผม
แล้วแล้วมาเจอแตกใบอ่อนมันรัดใบเนาะก็ดูใน YouTube ครับมาเจอตัวนี้แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆที่แรกนะใช้แค่ชุดหนึ่งฉีดไปเออมันอยู่ดีแล้วมันมันมันขึ้นลูกสวย
อ๋อ
ครับผมครับ
แล้วแล้วพอมาถึงปีนั้นน่ะได้ผลผลิตอย่างไรครับ
ปีนั้นผมคาดการไว้น่าจะประมาณสิบห้าตัน
ประมาณสิบห้าตัน
ครับแล้วมาใช้ตัวนี้มันก็ยังอยู่
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงเหลืออยู่แปดตันครับ
แปดตัน
ครับผม
พอเหลือแปดตันปีนั้นเราถือว่าภูมิใจละ
ภูมิใจแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์เรา
ครับ ครับผม
ปีหกห้าเป็นไงครับ
ปีห้าใช้เต็มระบบเลยครับทั้งฉีดใบทั้งฉีดใต้ท้องกินฉีดหมดเลยครับ
ได้มากี่ตันครับ
สิบเอ็ดตันครับ
สิบเอ็ดตัน
ครับ
ปีหกหก
ปีหกหกเนี่ยสภาพอากาศมันอำนวยให้จริงๆปีนั้นครับ
ได้มากี่ตัน
ยี่สิบเอ็ดตันครับ
อุ้ย
ครับ
ปีนั้น perfect เลยหกหก
ก็โอเคเลยครับ
มาปีหกเจ็ดเล่าให้ผมฟังทึก
ปีหกเจ็ดเนี่ยสภาพอากาศนี่รุนแรงมากแดดก็แรงบางคนนี่ให้น้ำหลายผมก็ให้น้ำหลายกันมันแรงจัดเนาะมันก็รัดใบอ่อนมา
อ๋อรัดใบอ่อนแล้วตอนนั้นมีลักษณะใบมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ใบเหลืองครับ
ใบเหลืองอ๋อมันรัดก็จริงแต่ว่าใบเหลืองด้วย
ครับผม
ได้ผลผลิตไปเท่าไหร่ครับ
สิบห้าตันครับ
จากยี่สิบเอ็ดลดลงเหลือสิบห้าด้วยภาวะของความแห้งแล้ง
ครับ ครับผม
แล้วก็ประกอบกับมันเรียกว่าความแห้งแล้งก็มีใบเหลือง
ครับ
ใบเหลืองเนี่ยมันต่อเนื่องมาถึงปี
หกแปดครับผม
ก็หมายว่าในหกเจ็ดหลังจากเก็บเกี่ยวผลไปแล้ว
ครับ
ก็ใบก็ยังเหลืองอยู่
มันไม่ใช่ว่าเหลืองหมดต้นนะมันเหลืองเป็นส่วนเป็นส่วนครับ
แล้วเราใช้สามเกลอนวัตกรรมใหม่มาช่วยอย่างไรครับตอนนั้นนะ
พอดีออกมาใหม่เนาะครับเนาะพอดีมามาได้ใส่ก็เลยใส่ล่องเบิงหามือฉีดหามือฉีดไปสามครั้งมันก็สิบห้าวันเนาะครับเนาะมันเห็นผลดีขึ้นเลยจากใบที่อาการมันเหลืองมันก็เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้นครับ
ก็ถือว่าตัวของนวัตกรรมใหม่สามเกลอ
ครับ
นะครับที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนนะครับไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์แล้วเราใช้ทางดินด้วยไหมครับ
ครับ ใช้ครับ
หญิงเกษตรนะ
ครับ
ใช้พร้อมกันเลยสามเกลอร่วมกันเลยนะครับแล้วแก้แก้ปัญหาในขนาดนี้ที่เรามาดูนี่ก็คือมาดูผลของการที่ว่ามันมีใบเหลืองต่อเนื่องมาจากความแห้งแล้ง
ครับ ครับ ครับ
พอมาใช้สามเกลอนวัตกรรมใหม่มันใช้ง่ายอย่างไรบอกรายละเอียดหน่อยนะครับ
ใช้ง่ายละลายเร็วแล้วก็เข้ากับทุกตัวยาครับทางดินคือหญิงเกษตรก็ละลายเร็วเราลดน้ำไปอย่างนี้เราใส่ไปลดน้ำมันก็ละลายเร็ว
ก็หมายความว่าเราตั้งแต่การใช้ในเรื่องของการผสมต่างๆเนี่ยมันก็สะดวกสบายกว่าเดิมโดยเฉพาะตัวไคโตซานถูกไหมครับไคโตซานเมื่อก่อนนี้เราก็จะเป็นขวดถูกไหมครับ
ครับ ขวดขวดน้ำครับ
ครับ
ตัวนั้นต้องระวังพวกยาออยหรือยาเป็นเนื้อครีมอย่างนี้ครับมันจะทำกันให้เป็นวุ้นแต่สูตรใหม่มาได้หมดเลย
ตอนปีหกเจ็ดตอนนั้นที่เราเข้ามาใช้นั้นเราใช้ตั้งเดือนไหนแล้ว
พฤศจิกาครับ
พฤศจิกานะครับ
สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นะ
สูตรใหม่เนี่ยนะ
ครับครับ
มาแก้ปัญหาเรื่องใบเหลือง
ครับผม
แล้วนี่ถือว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันใช้ไปทั้งหมดเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านั้นลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับผมจากใบ
เมื่อก่อนนี้จะเหลืองกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับเหลืองกว่านี้ครับ
มีภาพไหมภาพเก่าๆเหลืองๆฮะ
ภาพเก่าๆเหลืองนี้ครับ
ความใช้ง่ายเนี่ยนะครับเราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ครับ อัตราส่วนคือมันจะมีส่วนเล็กครับกับส่วนส่วนใหญ่อัตราการใส่คือส่วนใหญ่สองส่วนยางละสองซ้อนเด้อแล้วก็ใส่น้ำสองลิตรแล้วก็บวกยาฆ่าแมลง
ได้เลย
ได้เลยครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นความสุขของเกษตรกรที่ นำนวัตกรรมใหม่มาแก้ไขปัญหาในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะมิติของเรื่องของใบเหลืองการหลุดร่วงของลูกส่วนตรงดอกเนี่ยเรามีปัญหาไหมสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนมันไม่มี
มันก็ช่วยไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
ก็ช่วยทุกมิติเลยจริงๆ
ครับตั้งแต่ใช้เวอร์แพนมานี่โอกาสร่วงน้อยมากครับครับ
เอาอย่างนี้พี่ครับอยากจะบอกนักการเกษตรทั่วประเทศอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมใหม่ของเวอร์แพนครับเรียนเชิญครับ
ครับผมการันตีเลยครับว่าผมใส่มานี่ห้าปีแล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยากฝากไว้กับคนทำเกษตรนำกันเนาะใส่ได้ทุกพืชครับสำหรับทุเรียนนี่ดีแห้งเลยครับลูกก็ขึ้นสวย เอ บี ซี รับรองว่าใส่ตัวนี้ เอ บี ซี ตลอดเลยครับฝากไว้เลยครับ
โอ้พี่มาพูดอย่างเนี้ยผมก็นึกขึ้นได้ว่าพี่เคยเล่าให้ผมฟังนอกรอบว่าสิ่งสำคัญก็คือว่ามันมีอัตราที่ทำให้ไม่อยากให้คนมาเข้ามาสวนเราในยามที่มันมันและอะไรจัดๆแล้วพี่ก็บอกว่ามันมีวิธีการที่พิเศษวันนั้นในการทำให้ลูกมันสวยขึ้นมา
ครับ
วิธีอะไรครับพี่ครับ
ครับตอนที่มันขึ้นลูกเนาะครับเนาะรุ่นกิโลครึ่งหรือรุ่นไอ้ขวดเขาเอิ้นว่าขวดโคกนะบ่อยากให้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งในสวนเลยครับลูกมันบิดมันเบี้ยวขึ้นผู้เนี่ยไปทั้งข้างไปทั้งหยังแน่แต่ผมใส่ตัวนี้เนาะสามวันฉีดยิ่งเข้าลูกสามวันฉีดสามวันฉีดขึ้นมาเจ็ดสิบห้า แปดสิบวันครับบ่รู้มันมาแต่ไสลูกนี้ขึ้นผู้หมดเลยครับปีนี้คือขายผลผลิตเลยตกใส่บ่มีเลยครับมีแต่ เอ บี ซี ทั้งนั้นเลย
โอ้โหที่จะเรียกว่าความมหัศจรรย์ที่เข้าอยู่ในหัวใจของนักการเกษตรผู้ที่ดูแลด้านเกี่ยวกับทุเรียนภูเขาไฟก็เป็นพลังใจนะครับที่สามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาแม้แต่ลูกบิดเบี้ยวไปแล้วเมื่อท่านฉีดไปที่ลูกที่ผลสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาครับเกรด เอ บี ซี เรียกว่าได้ราคาดีทีเดียวท่านที่เคารพครับนี่คือความสุขใจในการใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ที่สำคัญครับเมื่อมีของดีอย่างนี้ก็จะมักมีผู้เลียนแบบและการเลียนแบบนะครับก็หมายว่าเลียนแบบได้ใกล้ๆเคียงไม่ได้ทำให้เกษตรกรมีความภาคภูมิใจแล้วก็มั่นใจบริษัท World Class Innovation ด้วยผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนก็อยากบอกท่านว่านี่คือความมั่นใจที่ให้กับเกษตรกรอย่าลืมนะครับทุกครั้งมั่นใจแล้วอย่าลืมสามเกลอเวอร์แพน
มือแผ่น
นวัตกรรมใหม่เพื่อให้ทุกท่านนั้นมีพลังในการต่อสู้กับการเกษตรต่อไปเพื่อเพิ่มผลผลิตครับแล้วก็ลดต้นทุนนะครับทำให้ทุกท่านนั้นปลอดภัยจากเคมีที่สำคัญอีกครับมันเป็นการที่ทำให้ทุกท่านนั้นใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเกษตรกรทั่วไทยปลื้มใจปลื้มปิติวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและเจ้าของสวนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามทุกท่านเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สาม
สามเกลอเวอร์แพน
สูตรใหม่
สูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ
ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง
ไม่มีสารพิษตกค้างเย้